อันนี้เป็นกิจกรรมก่อนนอนนะคะ
แกเลยวันนี้ไปเหรอ ใช่ไหม
แยกสีนะคะ วันนี้แม่ปุ๋ยมีอุปกรณ์ที่คีบอันใหญ่เลยนะคะ
ไม่ได้
ให้เขาเรียนรู้เองว่า ต้องคีบแบบไหนใช้กี่มือ แล้วก็แยกสีตัวอักษรโฟมนะคะ ตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก อันนี้เขาเรียนรู้ใช้สองมือคีบนะคะ ใช้กล้ามเนื้อมือ ไปจนถึงหัวไหล่นะคะ
<laughs>
ไปดูละตอนนี้ ได้ หลายสีแล้วนะคะ ให้ตรงนะคะ ให้ตรงสีนะคะ
หยิบไปหยิบเถอะเลย มีถอดด้วยนะ
ค่ะ
แกไม่ได้ใส่นี้มา
อันนี้ที่คีบอันนี้นะคะ เขาใช้มือเดียวยังไม่ได้นะคะ เพราะมันใหญ่เกิน อันนี้เขาต้องใช้สองมือ ช่วยกัน โอ้โห
เดี๋ยวให้ทีละสีเดียวทีละสีเดียวเพื่อให้ยิ้มรู้ว่าอันนั้นเป็นสีไหนอันนี้เป็นสีไหน
อ๋อค่ะ เก่งจังเลยค่ะ
ม่วง
ค่ะ สีอะไรคะ สีม่วงกับสีแดง
ม่วง
ได้หมดหรือยัง
หมดแล้ว
เย้ เก่งจังเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ไปตรวจดูก่อนนะคะว่า ตรงสีหรือเปล่า อันนี้สีอะไรเอ่ย
สีส้ม สีเขียวสีส้มสีฟ้า
สีอะไรคะหนูยิ้ม
สีฟ้า
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินสีแดง
สีแดง
สีม่วง
สี
ม่วงถูกต้องค่ะ แล้วก็สี
เหลืองเหลือง
ถูกต้องเย
สีเหลืองอยู่เป็น้
ทำที่คีบให้ดูสิกึบกับกึบกับยังไงนะที่คีบอ่ะ เมื่อกี้คีบยังไงนะ ใช้สองมือนะคะ
ทำกิจกรรม
โอเคนะคะสำหรับวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มขอตัวไปเล่นกิจกรรมเป็นแผ่นชีตก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ